ชาวลัคนาราศีกรกฎครับ ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ มีทั้งพลังดีจากดาวพฤหัสมหาอุด และพลังแรงจากดาวราหูเกษตรและปกิณโชค มาปะทะกันเต็มๆ แต่ก่อนจะดีสุด มันมักจะมีบททดสอบบางอย่างมาเขย่าหัวใจและชีวิตของคุณก่อนเสมอครับ ช่วงนี้ใครรู้สึกเหนื่อย เหมือนทำดีแต่ไม่ได้ดี หรือรู้สึกว่าทุกอย่างมันช้า ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะมันจะช่วยปลดล็อกคำตอบที่คุณรออยู่ สวัสดีครับ ผมพ่อหมอติดดาว Starry Sage ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่พลังจักรวาลแห่งดวงดาว ที่เราจะมาช่วยกันอ่านพลังชีวิตของคุณ ผ่านการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์จริง ๆ คลิปนี้คือคำทำนายลัคนาราศีกรกฎ ช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และแชร์คลิปนี้ไว้ดูซ้ำนะครับ เพราะพลังดวงดาวช่วงนี้แรงจริง และเปลี่ยนเกมชีวิตได้เลยทีเดียว ก่อนเข้าเรื่องเรามาดูพลังดาวหลักๆ ที่กำลังขยับในช่วงนี้ก่อนครับ ช่วงนี้มีดาวสำคัญหลายดวงที่ได้ตำแหน่งพิเศษมาก เช่น ดาวพฤหัสมหาอุด อยู่ในเรือนตนุของชาวกรกฎ หมายถึงพลังบุญกุศลเก่ากำลังกลับมาเปิดทางให้ชีวิตดีขึ้น ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตร อยู่ในเรือนพันธุ หมายถึงพลังแห่งความรัก ความอบอุ่น และทรัพย์สินกำลังขยับ ดาวอังคารได้ตำแหน่งเกษตร ช่วยให้การลงมือทำ การสร้างสิ่งใหม่ๆ เริ่มเห็นผล ดาวราหูได้ตำแหน่งเกษตร และปกิณโชค พลังนี้แรงมาก หมายถึงโชคที่มาจากสิ่งที่ไม่คาดคิด หรือสิ่งที่เคยเสียไปอาจกลับคืนมา แต่ก็ต้องระวัง เพราะดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งนิจ บ่งบอกถึงความอ่อนแรง ความไม่มั่นใจในตัวเอง หรือมีปัญหากับผู้ใหญ่ในบ้าน คำทำนายลัคนาราศีกรกฎ การงาน ดาวเกตย้ายเข้าภพกรรมะ การงาน วันที่ เก้า พฤศจิกายน หมายถึงการเปลี่ยนแปลงในเส้นทางอาชีพครับ คุณอาจรู้สึกอยากลาออก อยากเริ่มใหม่ หรือเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องรับผิดชอบมากขึ้นกระทันหัน แต่ข่าวดีคือ ดาวพฤหัสมหาอุดหนุนหลังคุณอยู่ ทำให้สิ่งที่คุณเริ่มตอนนี้มีโอกาสปังในระยะยาว คนที่ทำงานฟรีแลนซ์ ธุรกิจส่วนตัว หรือทำงานจากบ้าน จะเริ่มมีคนมาช่วย มีลูกค้ามากขึ้น อย่าท้อครับ เดือนนี้เป็นช่วงเก็บแรง เพื่อเปิดตัวแรงในเดือนถัดไป การเงิน เรื่องเงินยังมีความเคลื่อนไหวเยอะครับ เพราะดาวอังคารเกษตรอยู่ในเรือนปุตตะ แปลว่ามีรายจ่ายเกี่ยวกับบริวาร ลูกหลาน หรือคนอายุน้อยกว่าเข้ามา แต่ดาวศุกร์เกษตรในเรือนพันธุจะช่วยให้คุณได้ของดี ของใหญ่เข้าบ้าน เช่น ซื้อที่ดิน ซื้อของเข้าบ้าน หรือได้ทรัพย์สินจากครอบครัว โชคลาภอาจมาช้า แต่ได้แน่นอน โดยเฉพาะของที่เกี่ยวกับของเก่า ของสะสม หรือสิ่งที่คนอื่นมองข้าม ความรัก เรื่องความรักระวังอารมณ์ขึ้นลงง่ายครับ คนมีคู่จะมีเรื่องให้พูดกันตรงๆ เกี่ยวกับบ้าน ครอบครัว หรือทรัพย์สิน คนโสดมีเกณฑ์พบคนผ่านเรื่องงาน หรือคนในวงสังคมที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ แต่ต้องเช็คดีๆ ครับ เพราะดาวเกตในเรือนกัมมะ อาจทำให้คนที่เข้ามามีภาระหรือไม่โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ การเรียน พัฒนา ช่วงนี้พลังแห่งดาวพฤหัสหนุนให้ชาวกรกฎอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มากขึ้นครับ ถ้าใครกำลังวางแผนพัฒนาตัวเอง หรือเรียนออนไลน์จะได้ผลดีมาก เหมาะกับการเรียนเรื่องการเงิน ธุรกิจ หรือสายงานที่ต้องใช้จินตนาการ สุขภาพ ดาวเสาร์กับราหูยังอยู่ในเรือนมรณะ ต้องระวังโรคเรื้อรัง ระบบเลือด ความดัน และภูมิแพ้ หรืออาจต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ป่วยในบ้าน อย่าลืมดูแลตัวเองมากๆครับ เพราะช่วงนี้พลังงานรอบตัวคุณดูดแรงไปเยอะ โชคลาภ มีเกณฑ์ได้โชคจากสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจ เช่น ของมือสอง ของเก่า ของที่คนให้ฟรี หรือสิ่งที่เคยเสียไป กลับมา ถ้าเสี่ยงโชคให้เลือกเลขที่เกี่ยวกับบ้าน ที่ดิน หรือเลขเก่าที่เคยได้โชคมาก่อน คำเตือนและบทเรียน ช่วงนี้อย่าใจร้อนครับ เพราะดาวหลายดวงยังอยู่ในจังหวะของการปรับสมดุลชีวิต อย่าทำอะไรโดยใช้อารมณ์ โดยเฉพาะกับคนในครอบครัว สิ่งที่ต้องจำคือ ทุกอย่างที่ช้าในตอนนี้กำลังสั่งสมพลังเพื่อพาคุณไปต่อได้ไกลกว่าที่เคย เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงง่ายๆ ด้วยการปล่อยปลาไหลเก้าตัว เพื่อเปิดทางการเงิน หรือถวายดอกบัวห้าดอก จุดธูปเก้าดอก สวดบทพาหุงมหากาทุกวันศุกร์เพื่อเสริมพลังดาวศุกร์เกษตร และอย่าลืมทำบุญกับโรงพยาบาล หรือผู้ป่วย เพื่อบรรเทาพลังดาวราหู และเสาร์ในเรือนมรณะ ถ้าคลิปนี้ตรงใจคุณ หรือฟังแล้วรู้สึกว่าใช่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์คำว่า ขอให้โชคดี เพื่อเป็นพลังเสริมให้กันนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องพ่อหมอติดดาว Starry Sage แล้วไปฟังคลิปลัคนาอื่นๆต่อได้เลย เพื่อจะได้คำตอบเพิ่มเติมจากจักรวาล ผมขอให้ทุกคนผ่านช่วงพลังดาวแรงนี้ไปได้อย่างมั่นคง และเจอปาฏิหาริย์ที่คู่ควรกับคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ สวัสดีครับ